มีครูบาอาจารย์ของเราพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของเรา รักษารวบรวม ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ อยู่ในความ ปลอดภัยไม่ประมาท จากธรรมทั้งหมด ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ ที่สามารถ นำธรรมทั้งหมด ในตัวของเราของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ธรรมทั้งหมดที่อยู่ใน ตัว ของเรา ใน ตัวอย่างจักรวาลมนุษย์ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามธรรมทั้งหมด ที่กำกับ บังคับควบคุม ให้เป็นไปตาม ธรรมที่สามารถ ยึดพื้นที่ในตัวของเรา ทำให้เรา ยึดมั่นถือมั่นในธรรมนั้น การสังเกตอย่างละเอียดพิจารณา ในธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในตัวของเรา ซึ่งเชื่อมโยง ไปยังทุกท่อธาตุธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้เรา รู้เห็น อย่างชัดเจนในธรรมทั้งหมด จากการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งทำให้เรา สามารถรักษาปกติ ตัวตนที่แท้จริงของเราซึ่งเป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ให้สามารถ รักษาพื้นที่ในตัวเรา ขยายขอบเขตไปยังผู้อื่น ซึ่งเป็นไปตาม การพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราคือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในการดำเนิน ชีวิตในจักรวาลมนุษย์ ที่มีธรรม กิเลสอยู่มาก ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เรา พิจารณาสังเกตอย่างละเอียด ในธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ อยู่ใน สมบัติปัจจัยสี่ รวบรวมเฉพาะส่วนที่เป็นผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวมกันอยู่มากกว่า ส่วนที่เป็นธรรมกิเลส เพื่อเปลี่ยน ให้เป็นส่วน ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดูแลตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง พัฒนาตัวเองได้ ทำให้เรา รอดปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทน รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยการ รุกเข้าหาธรรมกิเลส ให้ธรรมกิเลส เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ที่ปรับปรุง จาก ธรรมกิเลส ใหม่ๆที่ไม่ซ้ำธรรม ได้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆที่ไม่ซ้ำธรรม ประกอบส่วนที่เป็นธาตุ ที่ไม่ซ้ำรูปแบบ เป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ สร้างขึ้นเป็นชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีสมบัติปัจจัยสี่ ที่เพิ่ม ขึ้น ด้วยตัวเอง จากการรักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา ให้เรารวมกันอยู่ เพื่อตรวจตราซึ่งกันและกัน โดยสังเกต ที่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ยังมีความเป็นปกติ ธรรมหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ยังสามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ยังศรัทธาเลื่อมใส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่เป็นปกติ ความมั่นคง ของตัวตนที่แท้จริงของเรา เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง สั่งสม จำนวนปริมาณเพิ่มมากขึ้นณตำแหน่งของการทำงานทำหน้าที่ที่แท้จริง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งที่เราร่วมกันรักษา ร่วมกันทำหน้าที่งานอาชีพของเรา อย่างพร้อมเพรียง เป็นศูนย์รวม ของการรวบรวม รักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากทุกส่วน เพื่อเป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด ทุกส่วน ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ที่ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น ได้สมบัติใหม่ๆ ได้เพิ่มมากขึ้น กว้างขวางขยายขอบเขต รุกเข้าหานิพพาน ธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เข้าสู่สภาวะปกติ ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพิ่มมากขึ้น มีความละเอียด ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เพิ่มมากขึ้น ละเอียด ถี่ถ้วน ในธรรมทั้งหมด รู้เห็น ในธรรมทั้งหมดในทุกรายละเอียด มากยิ่งขึ้น เพื่อรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ครอบคลุมทุกธรรม เกิดเป็นสมบัติปัจจัยสี่จากธรรมทุกธรรม เป็นสมบัติ ที่พัฒนาตัวอยู่ตลอด ซึ่งเราทำด้วยตัวของเราเอง เป็นเจ้าของสมบัติ ที่เราสั่งสม รวบรวม ให้เป็นสมบัตินิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งนำ ไปใช้ ในการรุกเข้าหา ทำกิเลสได้มากขึ้น เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เพิ่มมากขึ้น รวมธาตุเป็นสมบัติปัจจัยสี่ได้เพิ่มมากขึ้น ที่ได้จากการรวมสมบัติ ร่วมกันทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทุกส่วน นำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาทำกิเลสในแต่ละส่วน เพื่อเปลี่ยนเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้สมบูรณ์ รวมเป็นสมบัติ ปัจจัยสี่ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทุกส่วนเป็นเจ้าของสมบัติร่วมกัน เพื่อให้ทุกส่วน มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลสในแต่ละส่วน เพื่อรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมกิเลส ที่อยู่ในแต่ละส่วน ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทุกส่วน เป็นเจ้าของร่วมกัน เป็นการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ปรับปรุงพัฒนาประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรากันต่อจ้ะ